กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้กิจ LALIGA สเปนได้เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตกิจกรรม LALIGA สเปนครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรแปลกใหม่กันบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรที่ต้องคิดแล้วก็ต้องคำนวณแต้มหรือเปล่านะครับก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช๊อปเท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจเติมพาร์ทหรือจะเป็น FC Point หรือจะเป็นแพ็คต่างๆนะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าตัวเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% ฝากไว้ด้วยนะครับร้าน Cookie Land Shop ก็สำหรับวันนี้นะครับกิจ LALIGA สเปนได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ากิจ LALIGA สเปนมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็มีอะไรแปลกใหม่กันบ้างนะครับ ในส่วนของระยะเวลากิจนะครับมีทั้งหมด 84 วันนะครับนะก็ถือว่าเป็นระยะเวลากิจที่ยาวนานพอสมควรเลยนะครับในหน้าแรกนะครับในหน้าบทนำนะครับผมนะสำหรับหน้าแรกนะครับก็จะแบ่งออกไปทั้งหมด 5 สัปดาห์นะครับตรงนี้ก็ อาจจะมีกิจกรรมมีแมตช์ให้เราเล่นนะครับนะในแต่ละสัปดาห์นะครับผม ในส่วนของหน้าบทนำนะครับในหน้าแรกก็จะมีในส่วนของ pass นะครับผมนะ Star Pass นะครับตรงนี้ก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับในส่วนของ pass นะครับก็จะเป็นเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับบอกเลยว่า pass นี้นะครับเป็น pass ฟรีนะครับนะก็ไม่เชิงว่าฟรีนะครับแต่ว่าทุกคนนะครับสามารถซื้อได้ทุกคนนะครับแต่ว่าต้องเก็บเพชรนะครับในการซื้อ pass นะครับโดยใช้ 10,000 เพชรนะครับนะสำหรับใครที่มีเพชรแดง 10,000 เพชรนะครับสามารถซื้อ pass ได้เลยนะครับนะ pass เฟอร์นันโด ตอเรสนะครับ สำหรับ pass นี้นะครับจะไม่มีแต้ม FC Point นะครับนะก็คือมันเป็น pass ฟรีนั่นเองนะครับ ของใน pass นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพชรแดงมีมัสเคมีเงินรางวัลนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของแต้มถ่ายทอดการฝึกนะครับแล้วก็จะเป็นนักเตะด้วยนะครับที่อยู่ใน pass นะครับผมนะ รางวัลท้ายสุดก็จะเป็นเฟอร์นันโด ตอเรสครับเม็ดแดง OVR 105 นะครับผมนะน่าจะ OVR 101 หรือเปล่านี่ครับ สำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสก็ เหมาะสำหรับสายฟรีกันเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับใครที่มีเพชรแดงก็สามารถมาเปิดนะครับแล้วก็ปลด pass ได้เลยนะครับ 10,000 เพชรแดงเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับมาที่เกม skill นะครับหรือแมตช์นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้นะครับให้เราเข้าไปเล่นได้เลยนะครับรายละเอียดที่ตั้งนะครับของแต่ละทีมนะครับผมนะก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับตรงนี้ก็เข้าไปเล่นได้ทุกๆคนนะครับนะก็จะได้แต้มนะครับแล้วก็จะได้โลโก้นะครับนะของแต่ละทีมด้วยนะครับโอเคนะ รายละเอียดนะครับก็จะมีบอกนะครับนะตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าไปอ่านนะครับของแต่ละทีมนะครับเข้าไปดูได้นะครับ ตรงรูปตัว i ตรงนี้นะครับ นะ ในส่วนของภารกิจรายสัปดาห์นะครับตรงนี้ก็จะให้เราเล่นนะครับเพื่อรับของรางวัลนะครับก็จะเป็นแต้มพาร์ทนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกตรงนี้นะครับฝึกนักเตะ10ครั้งแล้วก็เพิ่มแรงนักเตะนะครับสำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะเดี๋ยวผมจะมาปลดล็อกในส่วนของ ภารกิจรายสัปดาห์ตรงนี้อีก2ภารกิจนะครับตรงนี้ให้ทุกคนได้ดูฝึกนักเตะ10ครั้งฝึกยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปที่ทีมของเรากันก่อนเลยนะครับ ฝึกนักเตะ10ครั้งนะครับฝึกยังไงเดี๋ยวเราหานักเตะของเราแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะผมจะฝึกเป็นอาริซอนนะครับนะ ฝึกนักเตะ10ครั้งนะครับให้เรากดทีละตัวไปเลยนับ1นะครับ นับ2นับ3นะครับ นับ4แล้วก็นับ5นับ6นะครับนับ7นับ8นะครับ นับ9แล้วก็นับ10ครับเรียบร้อยครับครบ10ครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับปลดล็อกแน่นอนนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับนะ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับเป็นการ ตีบวกนักเตะนะครับตีบวกนักเตะนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปอ่านนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เพิ่มแรงนักเตะ1คนนะครับเพิ่มแรงนักเตะ1คนนะ เพิ่มแรงนักเตะนะครับก็ง่ายๆครับเอานักเตะตัวเดียวกันมาตีบวกกันนะครับ ขออนุญาตหาตัวนักเตะตัวเดียวกันแป๊บหนึ่งนะครับ เอามาตีบวกกันนะครับเพิ่มแรงนักเตะนะครับ หาได้แล้วนะครับ เนี่ยแค่นี้เท่านั้นเลยนะครับปลดล็อกแน่นอนครับในส่วนของภารกิจ นะ จบนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าปลดล็อกจริงหรือเปล่านะครับ มาที่หน้ากิจกรรมนะครับ เนี่ยปลดล็อกหมดแล้วนะครับปลดล็อกหมดแล้วก็สามารถกดรับ แต้มLALIGAแล้วก็แต้มพาร์ทได้เลยนะครับนี่ แล้วก็รอในส่วนของสัปดาห์ถัดไปได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับจบ สำหรับบางคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับก็รอทำกิจกรรมในส่วนของสัปดาห์ที่2สัปดาห์ถัดไปได้เลยนะครับจบแล้วนะครับด้านนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของแลกเปลี่ยนรางวัลนะครับตรงนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับไม่แนะนำให้แลกเด็ดขาดนะครับ ติดตามLALIGAนะครับในหน้าถัดไปตรงนี้นะครับผม เลื่อนมาทางซ้ายมือนะครับเลื่อนมาทางซ้ายมือตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของแมตช์นะครับให้เราเข้าไปเล่นได้เลยนะครับนะก็เลือกทีมที่ตัวเองชอบได้เลยเข้าไปเล่นนะครับผมนะก็ง่ายๆนะครับนะ เป้าหมายแมตช์สำคัญนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณเล่น5ครั้งคุณก็จะได้แต้มLALIGA 400 แต้มนะครับเล่นครบ9ครั้งคุณจะได้มัสเค3ตัวนะครับเล่นครบ13ครั้งคุณก็มีโอกาสได้นักเตะ OVR 102 ถึง OVR 105 นะครับ1ตัวนะครับตรงนี้ก็ง่ายๆครับเข้าไปเล่นได้เลยนะครับนะก็นี่ครับเลือกตรงนี้แล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับโหวตให้ทีมของคุณนะครับตรงนี้คุณสามารถโหวตได้นะครับว่าใครจะได้แชมเปี้ยนใครจะได้ทีมรองชนะเลิศแล้วก็ใครจะได้ทีมอันดับ3นะครับก็สามารถกดเลือกทีมที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับโดยกดลูกศรด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับยังไม่ต้องรีบนะครับยังไม่ต้องรีบถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มั่นใจอย่าเพิ่งกดยืนยันนะครับอย่าเพิ่งกดยืนยันนะครับตรงนี้สามารถเลือกได้นะครับว่าใครจะได้ทีมอันดับ1อันดับ2แล้วก็อันดับ3นะครับสามารถเลือกได้นะเนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ย ยังไม่มั่นใจอย่าเพิ่งกดยืนยันนะครับยังไม่ต้องรีบนะครับผมยังไม่ต้องรีบนะเพราะว่ามันก็เหลือระยะเวลาอีกหลายวันนะครับรอก็ได้นะครับผมนะ รางวัลการโหวตนะครับตรงนี้ก็คาดการณ์ว่าอาจจะแจกของรางวัลนะครับก็รอดูได้ว่าจะแจกอะไรนะครับ ต่อไปครับไปที่หอเกียรติยศLALIGAนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับจะมีแมตช์ให้เราเข้าไปเล่นครับโดยแจกแต้มLALIGAนะครับแล้วก็เป็นเงินรางวัล 100,000 นะครับตรงนี้สามารถเข้าไปเล่นได้แบบง่ายๆเลยครับผมแล้วก็นักเตะนะครับในหน้าแลกเปลี่ยนครับเฟอร์นันโดเฮียโร่นะครับตรงนี้สามารถเข้าไปแลกเปลี่ยนได้โดยใช้แต้มLALIGAในการแลกเปลี่ยนนะครับ 1,000 แต้มเท่านั้นก็สามารถแลกได้เลยนะครับเฟอร์นันโดเฮียโร่นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นโมเรียนเตสนะครับตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งกองหน้า ST OVR 102 นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ 1,000 แต้มเท่านั้นนะครับใครที่ขาดตำแหน่งกองหน้าก็สามารถมาแลกได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานหรือท่า skill นะครับ พลังแฝงก็จะเป็นหมวงลูกทรงพลังครับ work rate จะเป็นสูงกลางท่า skill เป็นรูเล็ตถือว่าเล่นง่ายนะครับเท้า 54 นะครับฟรีเท้าก็ 101 การยิงอยู่ที่ 109 การส่งบอล 85 การเลี้ยงบอล 97 สภาพร่างกาย 97 ถือว่าให้ค่าพลังมาค่อนข้างดีนะครับ OVR 102 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของฟอรันนะครับตำแหน่งกองหน้า ST OVR 102 นะครับตรงนี้ก็จะปลดล็อกในส่วนของ สัปดาห์ถัดไปนะครับอีก 7 วันนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของชาบี้อลองโซนะครับผมแล้วก็เป็นกาเลตปูโย แล้วก็จะเป็นในส่วนของแคปดาบิล่าครับตำแหน่ง LB ปูโยก็ RB นะครับนะถือว่า ให้นักเตะมาค่อนข้างที่จะหลายตำแหน่งนะครับ LB RB ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญ CDM ก็สำคัญนะครับกองหน้าก็สำคัญนะครับผมโอเคนะครับสำหรับกิจ LALIGA ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับไม่จำเป็นต้องคำนวณแต้มนะครับในส่วนของแต้มLALIGAนะครับคงจะต้องใช้ในการแลกเปลี่ยนนักเตะตรงนี้นะครับผมก็ง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของแพ็คในร้านค้านะครับคาดการณ์ว่าอาจจะเข้ามาในวันศุกร์หรือวันเสาร์นี่แหละนะครับก็รอดูได้เลยนะครับนะนักเตะเนี่ยคือเข้ามาแล้วแต่ว่าแพ็คยังไม่เข้ามาก็รอดูได้เลยครับราคานักเตะค่อนข้างที่จะแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับนักเตะLALIGAนะครับ นี่เลยนะครับนะราคาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเอาเรื่องนะครับตัวที่คาดว่าน่าจะแพงที่สุดน่าจะเป็นในส่วนของนี่เลยนะครับนะลาฟินยาน่าจะแพงนะครับลูก้าโมดิตก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าตัวมันเล็กนะครับผมตัวมันเล็กเนาะ เนี่ย ก็จะได้ในส่วนของเรื่อง OVR นะครับนะสำหรับ ลูก้าโมดิตนะครับนิโก้วิลเลียมนะครับร่างนี้มาในร่าง LM นะครับแต่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับนะสามารถยืน LW ได้แน่นอนนะครับ ใครที่เล่นแผน LM ถือว่าตอบโจทย์นะครับนะก็คือยืนได้ตรงตำแหน่ง OVR ไม่ลดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน OVR ย่อยๆเนี่ยคือหลายคนอาจจะเปิดได้นะครับนะแต่ว่า OVR 104 บวกขึ้นไปเนี่ยตรงนี้ยังไม่มีเข้ามาเลยนะครับก็มีคนตั้งซื้อ เยอะพอสมควรนะครับโอเคก็ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับไปดูในส่วนของกิจ นีออนนะครับกิจนีออนนะครับผม ในส่วนของสัปดาห์ที่2นะครับก็เปิดตัวมาแล้วนะครับก็มีนักเตะดีๆเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะปีเตอร์เช็คนะครับคายวอลเกอร์นะครับบอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอนครับคายวอลเกอร์นะครับนะโดยใช้แต้มจิ๊กซอว์ครับแค่ 1,000 ชิ้นส่วนเท่านั้นนะครับนะแล้วก็คารัสสกิเลียตำแหน่งกองหน้า ST ก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบตัวไหนก็เก็บสะสมไว้แล้วก็ไปแลกกันได้เลยนะครับนะแต่ผมคิดว่า คายวอลเกอร์หน้าแรกที่สุดแล้วแล้วก็ปีเตอร์เช็คครับนะสองตัวนี้แหละนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจนีออนนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับมีแค่นักเตะเข้ามาเท่านั้นนะครับผม ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของต่อเวลาพิเศษนะครับที่มีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับต่อเวลาพิเศษนะ ตรงนี้ก็ สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับใครที่ยังไม่รู้นะครับผม ตรงนี้นะครับที่มีเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของ 10,000 แต้มต่อเวลาพิเศษนะครับโดยจะสามารถเปิดได้มีนักเตะที่ซื้อขายได้ OVR 99 ถึง 103 2 ใบแล้วก็มีโอกาสได้ OVR 104 ถึง 107 นะครับนะ2ใบนะครับถึง 107 2 ใบนะครับ ตรงนี้ใครเปิดแล้วบ้างนะครับรีวิวกันหน่อยนะครับใครเปิดแล้วบ้างนะครับลองรีวิวกันมาหน่อยนะครับผม ตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ 7,000 แต้มนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าผมสามารถแลกได้ไหม น่าจะแลกได้อีกนะครับ ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ จัดไป เดี๋ยวผมแลกให้ดูนะครับ1ครั้งแลกให้ดูเลย 3,700พอดีเลยนะครับ ครบ 10,000 เราจะแลกให้ดูปิดท้ายกันแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเราแลกให้ดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ 10,000 แต้มต่อเวลาพิเศษครับกดใช่ครับ โอ้โห ได้ โอ้โหนักเตะใหม่ก็จะเป็น OVR 100 นะครับ ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ด้วยนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะผมขอเป็น เลือกเป็นนักเตะใหม่ก็แล้วกันครับ OVR 100 นะครับแต่ก็ OVR 101 นะครับผมคิดว่าราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 15M นะครับแต่ผมคิดว่านักเตะใหม่น่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ ก็ขออนุญาตเลือกก็แล้วกัน หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารับนักเตะกันก่อนครับดูทีมนะครับเดี๋ยวเป็น EP ถัดไปก็แล้วกันนะครับดูทีมเนาะ EP นี้ก็มาแนะนำกิจใหม่กันแล้วกันนะครับกิจตาลิก้านะครับ45M นะครับนะเนี่ยเห็นไหม ได้เพชรแดงด้วยโอ้โหแต่ก็คนขายเยอะเหลือเกินนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับนะ ได้เพชรแดงด้วยนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เรามีเพชรทั้งหมด 8,000 เพชรครับ ปิดท้ายก็แล้วกันครับ ผมจะขออนุญาตเปิดแพ็ค นี้เลยนะครับนะ 7,500 เพชรแดงครับ ข้อเสนอ Limited B นะครับ มาลุ้นกันนะครับนะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้ใครปีเตอร์เช็คดีนาตาเล่นะครับ หรือจะเป็นไควอลเกอร์ หรือจะเป็นคาวารัสสเคเลียครับ มาลุ้นกันนะครับผม มา 7,500 เพชรแดงนะครับ ข้อเสนอ Limited B ปิดท้ายนะครับนะสำหรับ EP นี้ครับผม แล้วก็ แต่เพื่อเปิดครับ โอ้โห ไม่วอล์ก เกลือสุดๆไปเลยนะครับ OVR 98 ครับ ราคาก็ 18M โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เปิดให้ดูนะครับ ปิดท้ายก็แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ ก็ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้ ยังไงก็ช่วยกันฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับนะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับคลิปก็ค่อนข้างที่จะถูกปิดการมองเห็นนะครับผมนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับ คนละ1คอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะ หรือใครที่สนใจเติมเกมนะครับนะ บอกเลยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับ สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิป ทักไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับ สนใจเติม FC Point สนใจเติม Pass สนใจเติมแพ็คต่างๆนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับผมนะ มีแอดมินคอยให้บริการนะครับ โอเค ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ